มันไม่ซีรีส์เดียวกันเลย
ข้างหน้าแบบมีแสงไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าว่าเขาทำอะไรนะครับ คนมานั่งรอเต็มเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้คือท่าเรือราชินีนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นสะพานพุทธนะครับ สบายดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าท่อง ตอนนี้ท่องกาอยู่ที่
เราไม่วิ่งไปตรงนู้นแล้ว
ท่าเรือราชินีนะครับ สำหรับคลิปนี้ว่าท่องกาจะพาท่านผู้ชมมาเดินอ่าส้มนะครับ ท่าเรือราชินีนะครับ วันนี้ก็มีงานจุดพลุนะครับ อยู่ที่อ่าสะพานพุทธนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันเสาร์ยี่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ
มันไม่ซีรีส์เดียวกันเลย
ข้างหน้าแบบมีแสงไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าว่าเขาทำอะไรนะครับ คนมานั่งรอเต็มเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้คือท่าเรือราชินีนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นสะพานพุทธนะครับ ไฟก็ทำไฟสวยมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูอ่า บริเวณอ่ารอบๆเรือนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีคนมาแบบมาตั้งกล้องรอนะครับ แบบเตรียมที่จะถ่ายรูปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวพระปรางวัดอรุณนะครับ เหมือนจะมีงานนะครับ ตรงวัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรนะครับ ว่าวทองกา ไม่เคยไปนะครับ วัดนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ ตรงนี้ไฟสวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เห็นวัดอรุณนะครับ บรรยากาศในตอนค่ำคืนนะครับวันที่ ยี่สิบสามนะครับวันเสาร์ยี่สิบสามครับ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้นะครับอยู่ที่ ท่าเรือราชินีนะครับ ด้านหน้ารู้สึกว่าจะเป็นวาโวนะครับ
Du quinze novembre au quinze décembre, et nous on est au bon moment.
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ